ข้าอยากจะบอกเจ้าว่า ถ้าเจ้ากลับจากป่านี้ไปเนี่ย เจ้าต้องระวังตัวด้วยนะเว้ย ระวังตัวจากไอ้ชายชุดดำที่เจ้าเจอ กับพรรคพวกของมัน มันกำลังไปเรียกพรรคพวกของมันเนี่ย มาที่นี่
สวัสดีครับ ผมฟลุ๊คjungle2นะครับ ครับทุกคนในวันเนี้ยผมก็จะเดินทางไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์ผมนะครับ ก็คือเนี่ยผมอ่ะไม่ได้ไปหาท่านอาจารย์ผมเนี่ยหลายวันแล้วนะ ก็คือผมเนี่ยไม่ว่างเลยนะ ระหว่างที่ผมเดินทางไปหาท่านอาจารย์ผมเนี่ย ผมก็ไม่เจอแกเลยนะ ก็ผมก็ไปเจอกับนั่นแหละทุกคนก็คือชายคนหนึ่งอะที่น้องแกโดนไอ้ผาจับไปนะ ก็วันนั้นผมก็ได้ช่วยน้องแกแล้วนะครับ ก็ผมก็ได้ไปส่งพี่เขาแล้วนะ ก็ตอนเนี้ยพี่เขาก็กับพี่คนนั้นก็ได้กลับไปที่บ้านแล้วนะ ก็น่าจะปลอดภัยแล้วนะครับ ทุกคน ก็วันนี้ผมก็เลยจะไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์นะ ก็จะไปหาท่านเนี่ย ก็ผมก็จะเอาของไปให้ท่านด้วยนะ ก็ของก็มีไม่มากนะทุกคน งบผมก็มีไม่มากนะ ผมก็ไปรอดูนะว่าวันเนี้ยผมจะเจอท่านอาจารย์มูเซอร์หรือเปล่า แต่ว่าวันเนี้ยผมจะไม่ไปตรงที่ตรงนั้นนะ ผมเนี่ยก็ได้ไปถามเพื่อนผมมาแล้วนะ ผมก็จะไปดูตรงที่ที่มีหินนะ ก็ที่ที่อาจารย์มูเซอร์เนี่ยอยู่ตรงนั้นนะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับทุกคน ผมก็ได้ไปถามเส้นทางเพื่อนผมมาแล้วนะโอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาเย็นแล้วนะครับทุกคน แต่รู้สึกว่าป่านี้จะมืดไวมากเลยนะทุกคน <coughs> ก็ผมเนี่ยได้ถามเส้นทางกับเพื่อนผมแล้วนะครับ ก็เพื่อนผมก็ได้บอกเส้นทางมาแล้วนะครับ ผมก็เดินทางมาคนเดียวนะครับ ก็เพื่อนผมบอกว่าถ้าไปจุดนั้นนะ ก็จะไปเจอแกนะ เพราะว่าแกก็จะอยู่จุดนั้นตลอดเลยนะครับทุกคน ก็ผมนี่ก็ ไม่ได้อัพคลิปมา3 วันเลยนะทุกคน ก็วันนั้นที่ผมได้ไปส่งพี่เขาเนี่ย หลังจากที่ไปส่งพี่เขาเนี่ยผมกลับมาบ้านก็ผมก็ ไข้ขึ้นเลยนะทุกคน ก็รู้สึกไข้ขึ้นเนี่ย หนักอยู่นะครับ <coughs> ก็รู้สึกว่าเพิ่งเริ่มจะดีขึ้นนะทุกคนผมก็เลย จะเข้าไปหาอาจารย์หน่อยนะ ก็จะไปถามอาการหน่อยนะ เผื่ออาจารย์ผมเนี่ยจะรู้นะว่าอาการที่ผมเป็นเนี่ย คือ ไปโดนอะไรมาหรือเปล่านะเพราะว่าผมก็ ช่วงวันแรกนี่เป็น ก็รู้สึก ปวดหัวนะครับ แต่ก็ ไม่ได้ ถึงขั้นแย่นะครับทุกคน ครับทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้ ถึงที่อาจารย์ผมเนี่ยอยู่แล้วนะ ก็จะเป็นบริเวณข้างหน้านี้เลยนะครับ ก็ผมก็ได้ซื้อของมาฝากท่านอาจารย์นิดหน่อยนะทุกคน เฮ้ย ทุกคน เมื่อกี้ ใครวะ เมื่อกี้มันผมเจอเงาดำๆวิ่งไปเลยนะทุกคน มันเป็นคนแหละนะแต่ว่ามันใส่ชุดสีดำนะ แล้วมันจะมีผ้าสีน้ำเงินบนหัวนะทุกคน วิ่งไปไวมากเลยนะ อย่างกับไม่ใช่คนเลยนะทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้เขตของที่อยู่อาจารย์ท่านอาจารย์มูเซอร์แล้วนะ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะ ไม่รู้ว่าคือใครนะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปถามท่านอาจารย์นะ ก็ตรงนี้ผมเพิ่งเคยมานะ เฮ้ย เหมือนผมจะเจอท่านอาจารย์นะ
เฮ้ยใครมาวะ
อาจารย์เดี๋ยวครับ
เสียงมันเจ้าคุกเลยวะ
อ๋อผมเองครับท่านอาจารย์
เฮ้ย ไม่เจอเองหลายวันเลยวะ
โอ้ ผมก็ไม่เจอท่านอาจารย์หลายวันมากเลย
โอ้ สบายดีไหมสบายดีไหม
สบายดีครับแล้วท่านอาจารย์เนี่ยสบายดีป่ะครับ
ข้าเลย
ครับผม
ข้าก็สบายดี แต่ วันนี้เนี่ยเหมือนมีโจรมา นั่งย่องย่องแถวนี้ด้วยวะ
อะไรนะครับ
เหมือนข้าเจอโจรมาย่องแถวนี้ด้วยวันนี้นะ
โจรนะครับ
ใช่
เหมือนเมื่อกี้ผมเจอใครไม่รู้ท่านอาจารย์แต่ผม จะมาถามท่านอาจารย์เนี่ย
ข้าแทงมันไป3 แผล
มันใส่ชุดสีดำไหมครับ
ใช่
เอ้า เมื่อกี้ผมเจอมันวิ่งอยู่แถวนี้เองท่านอาจารย์
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เจ้าคิงมาหาข้าเนี่ย แล้วก็มันเนี่ยมาจังหวะพอดี ข้าก็เลยไล่แทงมัน แต่มันเนี่ยหนีไปได้เว้ย
มันมา
น่าเสียดาย
กี่คนนะท่าน
มันมาคนเดียว ถ้าเอ็งออกไปเนี่ยเอ็งระวังตัวด้วยนะเว้ย
ครับผมนี่เมื่อกี้ผมก็ตกใจนะผมก็ คิดว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์หรือเปล่าเพราะว่า
ดีนะ ที่เอ็งไม่ได้ไปช่วยมัน
ผมเห็นมันวิ่งแล้วมันแบบวิ่งไวมากเลยเหมือนมันจะทำท่าจับท้องอ่ะท่าน
แสดงว่า มันน่าจะเป็นแผลนะ ข้าคิดว่าแผลมันเนี่ยสมานไว้ แต่แม่งตอนแรกข้าคิดว่าแม่งตายแล้วนะเว้ย
ผมว่าน่าจะสาหัสเลยท่านเพราะว่าผมเห็นมันวิ่งเนี่ยมันเจ็บมากเลยนะ เหมือนคนเจ็บแผล นี่ผมก็ได้ซื้อ ขนม แผ่กับ น้ำร้อนมาฝากท่านครับ
อุ้ย ขอบใจเจ้ามาก ขอให้ เจ้าโชคดี มีความสุขเฮงๆรวยๆเว้ย
ครับผม
อันนี้ก็ พอแล้ว ว่าแต่ ช่วงนี้ เอ็งเป็นไงบ้างวะ
โอ้โหท่านอาจารย์ช่วงนี้นี่ ระหว่าง ที่ผมไปหาท่านอาจารย์เนี่ยเมื่อวัน2 วันที่แล้ว ผมอะไปเจอกับชายคนหนึ่ง น้องเขาหายครับแล้วเขาอะให้ผม ช่วยเหลือผมก็
อ๋อ
ไปเจอแล้วก็อีกวันหนึ่งใช่ไหม ผมก็ไปเจอไอ้ผ่านน่ะ กำลังจะสังหารน้องชายของพี่คนนั้นผมก็ได้ไปช่วยเอาไว้ แล้วก็ผมก็ได้ไปส่ง เขาแล้วผมได้ไปส่งพี่เขาแล้ว
อ๋อ คือเจ้าเนี่ย ช่วยคนได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ้ยดีเลย ดีเยี่ยม ถือว่าเป็นการช่วยคนที่ดี อย่างนี้เนี่ยดีเยี่ยมยกย่อง เพราะว่าถ้าเราเจอคนลำบากเนี่ยเราก็ต้องช่วยใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเรื่องสำคัญสำคัญเลยวันนี้เนี่ย ข้าอยากจะบอกเจ้าว่า ถ้าเจ้า กลับ จากป่านี่ไปเนี่ย เจ้าต้องระวังตัวด้วยนะเว้ย ระวังตัวจากไอ้ชายชุดดำที่เจ้าเจอ กับพรรคพวกของมัน มันกำลังไปเรียกพรรคพวกของมันเนี่ย มาที่นี่ แล้วมันเนี่ย น่าจะทำร้ายข้าได้ แต่ว่ามันเนี่ยไปที่บ้านข้าไม่ได้หรอก ถ้าข้าออกจากตรงนี้ไปเนี่ย มันก็ตามข้าไม่ได้แล้ว แต่เอ็งเนี่ย ยังมีวิชาอยู่นะ ถ้าเอ็งออกจากป่านี้ไปได้ มันก็ตามเอ็งไม่ได้แล้ว ระวังตัวด้วยนะเว้ย
ครับ
อย่าไปเชื่อใจใครทั้งนั้น ในระหว่างที่เราเนี่ยกำลังเดินกลับ อย่าไปเชื่อใจ ถ้าใครมาชวนไปไหนก็ไม่ต้องไปนะ เอ็งต้องกลับให้ถึงปลายป่านะเว้ย ไม่งั้นเนี่ยพวกมันเนี่ย จะดักทำร้ายเอ็งได้ ข้าเป็นห่วงเอ็ง
แล้วท่านอาจารย์มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
ตอนนี้เหรอ
ครับผม
ข้าก็คิดว่า ข้าจะไปล่าไอ้คนที่มันเนี่ยทำไอ้พวกปลาทูน่ะ พวกไอ้ทองอินน่ะ เจ้ารู้จักไหม
ยังไม่รู้ครับท่าน
พวกไอ้ทองอินเนี่ย มันทำร้ายไอ้เจ้าปลาทู บาดเจ็บหนัก ข้าก็เลย อยากจะไปจัดการมันน่ะ แต่ว่าพวกมันเนี่ยมันมีพรรคพวกว่ะ
อ๋อมันมีพรรคพวกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
พวกมันมีลูกศิษย์ลูกหาบเยอะ ลูกศิษย์พวกมันเนี่ยก็เล่นแต่มนต์ดำทั้งนั้น
เหมือนกลุ่มไม้ผ่าเลยนะครับ
ใช่ คล้ายๆกัน แต่กลุ่มพวกมันเนี่ย ชอบจับคนไปสังเวยให้อาคมน่ะ คือเอาชีวิตเนี่ย ไปแลกกับมนต์ดำ ชีวิตคนเนี่ย มีค่ามากกว่าพวกมนต์ดำเยอะ แต่พวกมันเนี่ยเห็นเป็นผักเป็นปลาฆ่าได้แม้กระทั่งเด็ก
อืม
พวกมันเอาเลือดเนี่ย ไปบูชามนต์ดำที่พวกมันเนี่ยเคารพนับถือทำให้มนต์ดำพวกมันเนี่ยแข็งแกร่งมากๆ
แล้วพวกนี้มันอยู่แถวไหนครับท่านอาจารย์
พูดถึง ไอ้พวกนี้มันอยู่ที่ถ้ำไอ้เจ้าคิงมันบอกข้าแล้ว มันอยู่ที่ถ้ำปลายน้ำตกนะ
อืม
อยู่ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่มนต์ดำของมันก็น่าจะแกร่งกล้า แต่ถ้ำที่มันอยู่เนี่ยข้าลองใช้ตาทิพย์ที่ข้ามีเนี่ยมองดูแล้วนะ ไม่มีทางเข้าเลย แสดงว่ามันน่าจะใช้มนต์ครั้งพรุ่งนี้ถ้าเจ้าอยากจะมาร่วมเดินทางแล้วก็ เจ้ามาได้นะ เพราะว่าดูทรงแล้วลูกศิษย์พวกมันเนี่ย น่าจะเยอะไม่เบาอ่ะ ช่วยๆกันจัดการนะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาครับท่านอาจารย์เดี๋ยวผมเข้ามาหาท่านครับ
สร้อยที่คอเองเนี่ยช่วยเจ้าได้แหละ เชื่อข้าสิ มันทำลายเองไม่ได้แล้ว มนต์ดำของพวกมันเนี่ย มีแต่สะท้อนกลับถึงใส่สร้อยเส้นนี้ ที่นี่แม่งยุ่งเยอะว่ะ เริ่มมืดแล้วด้วย
แล้ว พวกไอ้ผานี้ ท่านยังเจอพวกมันอยู่ไหม
พวกไอ้พาเนี่ย ข้าคิดว่าพวกมันเนี่ยน่าจะกบดานกันอยู่ น่าจะ ฝึกวิชา หรือไม่ก็เสริมอาคมของพวกมัน มันน่าจะเตรียมการอะไรสักอย่าง เพราะว่า ข้ารู้สึกว่าช่วงนี้ไอ้พาเนี่ยมันเงียบๆไป แต่มันยังมีชีวิตอยู่ มันทำให้ข้าเนี่ยรู้สึกว่า ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ เพราะว่าไอ้พาเนี่ย คาถาของมันเนี่ยแข็งแกร่ง มนต์ดำของมันเนี่ยโคตรขลังเลย แต่ว่า มันก็มีข้อเสียหลายอย่าง มันเนี่ยมันต้องกลับบ้านก่อน มืด
อืม
ถ้ามันกลับกลางคืนเนี่ย กลับไม่ได้ อันนี้ข้าไม่รู้ว่า มันเกิดจากอะไรนะข้าฟังมาจาก
อืม
พ่อข้าอีกทีนึงเคยเล่าให้ฟังว่ามนต์ดำพวกนี้เนี่ย ถ้ายิ่งเสริมเนี่ย มันก็จะมีข้อแลกเปลี่ยน โอ้ย พูดแล้วมันก็ยาวนะ ว่า เราเจ้าจะเดินกลับตอนไหนล่ะ
เดี๋ยวผมว่าเนี่ยผมก็จะเดินทางกลับแล้วครับ
เออ
ก็คือเนี่ยผมก็ มาหาท่านเนี่ยก็คือผมก็จะ อยากรู้ด้วยว่าท่านน่ะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
โอ้
ผม
ถ้าเจ้าอยากเจอข้านะ เจ้ามาที่นี่ได้เลยแต่ถ้าเจ้ายังไม่เห็นข้านั่งตรงนี้ เจ้าก็นึกถึงข้าเดี๋ยวข้าก็ออกมาเอง
อืม
แต่ถ้าเจ้ามาเจอข้าแสดงว่าข้าเนี่ยเห็นเจ้าแล้ว ข้ามารอเจ้า
ครับท่านอาจารย์
เออ โชคดีเว้ย
ก็เนี่ย งั้นผมเนี่ยจะเดินทางกลับก่อนนะครับเพราะว่า
เออ เดินทางปลอดภัย แล้วก็อย่าลืมที่ข้าบอกอย่าไปเชื่อใจใครนะเว้ย ระหว่างทางเนี่ยข้ากลัวไอ้ชุดดำเนี่ยไปเรียกพรรคพวกมา ไปทำลายเอง แต่ถ้ามันมาทำลายเองเนี่ยเองนึกถึงข้าได้เลย ข้าออกไปอย่างแน่นอน
<coughs> ตอนนั้นผมลืมบอกท่านอาจารย์นะครับ
ว่าไง
ก็คือวันนั้นอ่ะผมอ่ะ ได้ที่ผมช่วย พี่ชายคนนั้นใช่ไหมแล้วผมอะพาเขาวิ่งใช่ไหมผมก็ได้ทดลอง วิชาที่ท่านอาจารย์มอบมาให้ผม ก็วิชาหายตัวเนี่ยผมก็ได้ลองใช้ดูนะ ก็มันไม่เจอผม
ไม่เจอเอง
ก็ ใช่ผมว่า
แสดงว่าวิชาที่เอ็งได้ใช้เนี่ย มันก็ได้ผลนะ
อืม
ถ้ามันไม่ได้ผลเนี่ย มันน่าจะเจอเองไปแล้วตอนนั้น แต่ข้าเชื่อได้ว่า วิชาที่เจ้าทำตอนนั้นเนี่ย น่าจะเกิดผลทำให้มันเนี่ย มองไม่เห็นเจ้า
ตอนนั้นผมก็นึกถึงท่านอาจารย์ แล้วก็คำสอนที่ท่านอาจารย์บอกนะผมก็ท่อง
เออ
แล้วผมก็เอาใบไม้ออกมาตรงหูที่ท่านอาจารย์ให้มา แล้วก็มองผมไม่เห็น
เออ ข้าอยากจะบอกเจ้าอีกเรื่องหนึ่ง ไอ้วิชานี้เนี่ย มันใช้ได้ในป่าที่ข้าอยู่เท่านั้นนะ
อืม
ถ้าเองจะเอาไปใช้ในป่าข้างนอกแล้วก็ไม่มีทางใช้ได้ เพราะว่า ป่าเนี่ย มันเป็นป่าอาถรรพ์ เป็นป่าที่มีมนต์ขลังครอบคลุมทุกพื้นที่ ที่เนี่ยเป็นที่รวบรวมของเหล่าหมอผี เหล่าพวกจอมขมังเวทไสยเวท ไม่ดีและดีทั้งนั้น โอ้ย ถ้ายิ่งเข้าไปลึกเนี่ย เจ้าจะได้เจออะไรยิ่งน่ากลัวกว่านั้นอีก อันนี้เนี่ย ที่เจ้าเจอเนี่ย เป็นแค่ภายนอก แต่ถ้าเข้าไปข้างในนู่น ไปถึงเขตป่าดิบชื้น สุดท้ายนะ ข้าบอกเลยที่นั่นเนี่ยของจริง ข้าเองเนี่ยเคยไปแค่ครั้งเดียว ก็รู้สึกว่า น่ากลัวมากๆเลย
ผมขอถามท่านอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
ว่าไง
สมิงนี้มีจริงไหมครับท่าน
สมิงเลย
ครับผม
เออ เดี๋ยวข้าจะตอบให้กระซังจางใจเลยนะ สมิงเนี่ย มีอยู่จริงนะ แต่ว่า เจ้าต้องไปป่าที่ข้าบอก ป่าดิบชื้นป่าสุดท้าย
ผ่านลึกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ป่าที่มีแต่ต้นไม้ใหญ่ ป่านั้นเนี่ย
ผมก็
ในเวลากลางคืนเนี่ย เขาไม่นอนพื้นกันเท่าไหร่หรอก ส่วนมากข้าก็เห็นนอนห้างกันทั้งนั้นนะ เพราะว่า ตอนเช้าเนี่ย หรือว่าตอนกลางคืนเนี่ย สมิงเนี่ย มันก็เพ่นผ่าน ในตอนเช้ามันก็เป็นคนนี่แหละเอ้ยพวกมันมาไม่ถึงนี่หรอก
เราเสีย
พวกมันมาไม่ถึงนี่หรอก ที่ข้าไปเนี่ยข้าเดินออกไปจากนี่นะ พวกมันไม่ได้ขับเข้ามา เพราะว่ามันเป็นเส้นทางอยู่ฝั่ง ประเทศไทยอ่ะ ฝั่งบ้านนู่นเลยโคตรไกล เดี๋ยวจะมืดแล้ว
เดี๋ยวผม
เอ็งก็รีบกลับ อย่าลืมที่ข้าบอกด้วย ว่าอย่าไปเชื่อใครนะเว้ย ตลอดทางกลับเนี่ย เพราะว่าข้ากลัวเอ็งเนี่ย จะมีคนมาทักไง
เดี๋ยวท่านเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ
เออ
เดี๋ยว
โชคดีเว้ย เดี๋ยวข้าก็จะไปแล้ว
ก็ ผมเนี่ย จะเดินทาง กลับก่อนนะครับ เพราะเวลาตอนนี้ก็ เริ่มมืดแล้วนะครับทุกคน ก็ผมรู้สึกว่าเนี่ย ต้องรีบกลับเลยนะเพราะท่านอาจารย์ก็บอกว่าให้ผม รีบกลับดีกว่านะแล้วก็เดินทาง เนี่ยก็ ระวังตัวด้วยนะครับ ก็ท่านบอกว่าถ้าเจอ ชายชุดดำเนี่ยก็อย่าไป คุยนะ เขาอย่าไปช่วยเหลือหรือว่าอย่าไปคุยกับเขานะทุกคน ก็ตอนนี้ผมก็จะรีบเดินทางกลับเลยนะทุกคน ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็มีไฟฉายอยู่ในกระเป๋านะ เส้นทางที่ก็เหลือไกลเลยนะทุกคน แต่ว่าพรุ่งนี้ผมก็จะ มาหาท่านอาจารย์ต่อนะครับ ก็ ท่านอาจารย์บอกว่าพรุ่งนี้ท่านอาจารย์จะไปล่า ไอ้ ผมจำชื่อไม่ได้นะ ก็ไม่รู้ว่า ชื่ออะไรนะ พอท่านอาจารย์บอกว่าเนี่ยมันเหมือนจะเป็นโจรกลุ่มใหม่นะทุกคน พอมันมาเพิ่มกันอีกแล้วนะครับผมเดานะอาจจะเป็นพวกของพวกไอ้ผาก็ได้นะครับทุกคน ครับทุกคน แต่เราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ แต่คลิปนี้ผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับครับทุกคน สวัสดีครับ